สวัสดีครับ ผมหมอหมิงนะครับ นายแพทย์ปภณ อัศววรฤทธิ์ เป็นแพทย์อเมริกันบอร์ดทางด้านการปลูกถ่ายรากผม ซึ่งเป็นสถาบันรับรองทางด้านการปลูกถ่ายรากผมแห่งเดียวในโลก ซึ่งปัจจุบันก็จะมีอยู่ 200 กว่าคนทั่วโลก และก็มี 13 คนในประเทศไทยครับ สำหรับ Ultima Hair Center ก็จะเป็นศูนย์บริการทางด้านการปลูกถ่ายรากผม มีบริการทรีทเมนต์อื่นๆ เกี่ยวกับทางด้านเส้นผมนะครับ สำหรับการปลูกถ่ายรากผมเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทำได้ทุกวิธี ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะแนะนำข้อดีข้อเสียทุกวิธีได้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณได้ประโยชน์อย่างเต็มที่และก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณพอใจ Ultima Hair Center ก็จะตั้งอยู่ที่ชั้น 4 ของ The Class Aesthetic Center นะครับ อยู่ที่หน้าปากซอยศรีนครินทร์ 45 สำหรับท่านใดที่สะดวกเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้านะ Ultima Hair Center ก็จะอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเลย ก่อนถึงสถานีซีคอนสแควร์นะครับ ท่านใดที่มีปัญหาทางด้านผมบาง ผมร่วง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเส้นผมอื่นๆ สนใจที่จะเข้ามาปรึกษา สนใจที่จะเข้ามาปลูกผมนะครับ Ultima Hair Center ยินดีให้บริการครับ